วันนี้นะคะมีรายงานผู้เสียชีวิตเข้ามานะคะที่สวีเดนจากโควิด -19 อีก 27 รายนะคะนอกจากนั้นนะคะเราจะไปดูข่าวค่ะเหตุการณ์การเกิดอุบัติเหตุนะคะที่เมือง ที่ฝั่งของอุปลันนะคะมีผู้เสียชีวิต 2 คนในการทำงานนะคะนอกจากนั้นเราจะไปดูข่าวว่ากระทรวงต่างประเทศนะคะก็ออกมาบอกแล้วว่าประเทศไหนบ้างที่ตอนนี้สามารถเดินทางไปได้นะคะเดี๋ยวมาฟังแอมเล่ากันกับแอมเล่าข่าวสวีเดนค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ปาริชาติวัฒกานนท์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะ หวังว่าเสียงดีภาพชัดเจนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ วันนี้มาฟังแอมเล่าข่าวเหมือนเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอเค ตามนั้นข่าวแรกเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะแอมค่ะ เดี๋ยวแอมบอกก่อนชื่อนะคะ ปาริชาติโอทกานนท์นะคะ เป็นเจ้าของเพจนะคะ Swedish for Thai นะคะใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะจ๊ะ แอมก็มาเล่าข่าวนะคะ เมื่อมีเวลานะจ๊ะ โอเคค่ะ เราไปดูข่าวแรกกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ของโควิด -19 ณ ประเทศสวีเดนของเราเป็นอย่างไรข้อมูลนะคะแอมเอามาจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศสวีเดนเองนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะไปดูกันแอมโชว์หน้าจอนะคะอย่างที่เห็นนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตนะคะถ้าจะดูผู้เสียชีวิตก็ดูด้านขวาสุดนะคะ 5,572 คนนะคะทั่วประเทศสวีเดนนะคะแล้วก็ตอนนี้คนที่อยู่ในห้อง ICU นะคะหรือว่า EVA นะคะมีทั้งหมด 2,486 คนนะคะแล้วก็คนที่ตรวจติดเชื้อยืนยันนะคะตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงก็คือคนเยอะมากกว่านี้นะคะแต่ว่าที่ตรวจยืนยันผลจากแลบเรียบร้อยนะคะ 76,000 ค่ะ 492 คนนะคะนี่ก็เป็นตัวเลขค่ะจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศสวีเดนค่ะ โอเคค่ะขออนุญาตใส่หูฟังนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะขออนุญาตเข้าไปข่าวกันเลยนะคะวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจหลายอย่างทั้งของวันนี้แล้วก็ของเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานแอมไม่ได้มาไลฟ์นะคะข่าวแอมเอามาจาก Åtta sidor ค่ะเป็นข่าวง่ายๆภาษาสวีเดนง่ายๆนะคะแล้วก็แอมเอามารวมกับทาง SVT ด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะมีคลิปให้เราดูนะคะเราไปฟังข่าวพร้อมกันเลยจ้า โอเคค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าข่าวแอมมาจาก Åtta sidor นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาก็เข้าไปได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ แอมจะไปดูข่าวในประเทศกันก่อนที่ประเทศสวีเดนนะคะ แอมจะโชว์แค่ภาพนะแล้วก็จะเล่าข่าวให้ฟังนะจ๊ะ โอเคค่ะ ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวการเดินทางค่ะด้วยรถบัสแล้วก็รถไฟนะคะพาดหัวเขาบอกว่า trångt på tåg och bussar นี่ค่ะ แออัดยัดเยียดค่ะบนรถไฟแล้วก็บนรถบัสนะคะหรือว่ารถประจำทางนี่ค่ะเขาบอกว่าวันล่าสุดที่ผ่านๆมานะคะที่เพิ่งเกิด de senaste dagar นะก็มีหนังสือพิมพ์หลายฉบับค่ะที่บอกว่า ออกมาเขียนนะคะบอกว่าจริงๆแล้วบนรถไฟหรือว่ารถบัสที่ประเทศสวีเดนนี้มันแออัดนะเพราะว่าคนหลายๆคนก็ต้องเดินทางอะเนาะดังนั้นเนี่ยการที่จะรักษาระยะห่างอย่างที่สาธารณสุขออกมาบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่าคนมันต้องใกล้กันคนมันเยอะนี่ค่ะก็ก่อนวันที่1กรกฎาคมนี้ค่ะคนทั่วไปค่ะสามารถที่จะจองตั๋วกับ รถไฟการรถไฟสวีเดนนะคะหรือว่า SJ ที่เรารู้กันนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะ book แล้วก็ สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะไม่นั่งกับคนที่เราไม่รู้จักนู่นนั่นนี่นะคะก่อนวันที่1กรกฎาคมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังเหมือนกับว่า แค่ 75% ของที่นั่งทั้งหมดนะคะที่สามารถ book ได้เพราะว่าเขาจะกันไว้อะค่ะเพื่อที่จะไม่ให้คน book 100% ใช่ไหมเพราะมันจะใกล้กันนี่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ SJ นะคะก็ออกมาว่า ยังไงยังไงซะ รถไฟเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มนะแล้วก็ แต่ว่าเวลาคุณ book เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะ det går inte att boka alla platser på tåget ก็คือเขาบอกว่ายังไงยังไงก็ยัง book ไม่เต็มอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละก็แค่ประมาณ 75% เท่านั้นที่คุณ book ได้นี่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอ๊ะ ทางminister หรือว่าตัวของรัฐมนตรีนะคะอิบราฮิมเบลันนะคะก็ออกมาบอกว่า SJ หรือว่าสถานรถไฟสวีเดนเนี่ยนะแล้วก็บริษัทอื่นๆด้วยนะคะมีความรับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบนะว่าจะต้องไม่มีการเกิดการแพร่เชื้อหรือการติดเชื้อกันนะคะก็เรียกว่าอย่างที่เราทราบสำหรับใครที่เดินทางรถไฟก็จะทราบว่ามันก็รักษาระยะห่างกันยากเนาะทางรถไฟรถบัสนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่า SJ จะออกมาว่ายังไงเพราะว่า SJ บอกแล้วว่าจริงๆแล้วน่ะมันเป็นคนที่เดินทางก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะว่าถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอาการป่วยนะคะเช่นรู้สึกว่าเป็นหวัดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ควรเดินทางเนาะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะว่า SJ จะออกมา ด้วยกฎอื่นๆหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะจ๊ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันกับข่าวต่อไปนะคะเรายังอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะอย่างที่อำเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่บอกว่า มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะในที่ทำงานนะคะในกรณีนี้ก็คืออยู่ที่เมือง Gimo นะคะอยู่ที่อุปลานนะคะเดี๋ยวเราจะแอมจะอ่านข่าวคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วแอมจะพาไปดูคลิป1นาทีนะคะจาก SVT นะคะก็ตามภาพนะคะเหตุการณ์นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานนะคะว่า อันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารนะคะเมื่อวานนี้นะคะที่บริษัทนะคะซานวิกนะคะอยู่ในเมืองนะคะที่ชื่อว่า Gimo ที่อุปลานนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าชายสองคนค่ะได้ลงไปที่แท้งนะคะในกรณีนี้ก็คือแท้งไฮโดรเจนนะคะลงไปในแท้งไฮโดรเจนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เพื่อที่จะลงไปทำงานนะในแท้งเดี๋ยวแอมจะให้ดูภาพว่าแท้งมันเป็นยังไงนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะชายสองคนนี้ก็ถูกพบศพนะคะซึ่งก็ เสียชีวิตนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตอะไรยังไงแบบไหนก็คือว่า inte klart นะคะแต่ว่า ก็มีการสันนิษฐานกันว่าอาจจะมีสารอะไรบางอย่างในแท้งนั้นนะคะที่เป็น giftigt ที่มันเป็นพิษนะคะตอนนี้ตัวของตำรวจก็กำลังสืบสวนดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกๆปีเลยนะคะจะบอกว่า มีผู้เสียชีวิตจากการทำงานที่ประเทศสวีเดนปีละประมาณ50คนนะคะต่างๆกันนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบไหนที่เป็นการทำงานแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วมีการเสียชีวิตก็มีประมาณ50คนต่อปีนะคะอย่างที่แอมบอกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ คลิปวิดีโอสั้นๆนะคะแค่1นาทีนะคะแอมจะแปลไปด้วยแล้วก็ให้ดูภาพไปด้วยนะคะข้อมูลเอามาจากตัวของสถานีโทรทัศน์ประเทศสวีเดนนะคะ โอเคยินดีต้อนรับค่ะสำหรับใครที่อยู่ Gimo นะคะได้ยินข่าวกันไหมเอ่ยน่าจะเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะคะเพราะว่าการเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานตรงไหนสักตรงนึงเนี่ยปกติจะเป็นข่าวค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวีเดนก็จะมีกฎหมายคุ้มครอง Miljöverket หรืออะไรพวกนี้ว่าความปลอดภัยในที่ทำงานนะคะโอเคเดี๋ยวแอมพาไปดู ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เรียกว่า flaggan på halv stång นะคะก็คือว่าลดธงลงครึ่งเสานะคะที่ด้านนอกของโรงงานที่ Gimo นะคะ Gimo fabriken นะคะเนื่องจากว่าไว้อาลัยให้กับพนักงานนี่ค่ะโอเคค่ะไปดูกันเลย
Här på Sandvik Coromant i Gimo vajar idag flaggan på halv stång. På tisdags eftermiddagen avled två personer i samband med underhållsarbete i en vätgastank.
ก็คืออย่างที่บอกนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็มีผู้เสียชีวิต2คนนะคะหลังจากที่ลงไปทำงานที่ vätgastank ก็คือไฮโดรเจนนะคะ ถังไฮโดรเจนนะจ๊ะลงไปทำการ underhållsarbete ก็คือลงไปทำแบบว่าดูแลค่ะคือ maintenance นะลงไปดูรักษาบำรุงรักษาเขาเรียกนะแผนกบำรุงรักษาอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ
Det är jättetragiskt. Säkerhet är topprioriterat på Sandvik och sånt här ska ju inte behöva hända.
ตัวนี้ก็ตัวคนคนนี้นะคะก็เป็น presschef ก็คือคนที่ออกมาให้ข่าวนี่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ให้ข่าวมาร์ตินนะคะบลูมเกรียนนี่ค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยของบริษัทเนี่ยก็เป็นอะไรที่มัน top class นะเรื่องแบบนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นหรือว่าไม่น่าเกิดขึ้น
Och vi är bedrövade och tankarna går naturligtvis till
แล้วก็ตอนนี้ก็คือส่งความเสียใจกับผู้ที่เป็นญาติของคนที่เสียชีวิตนะคะ
De anhöriga och de närmsta kollegorna till de här två personerna.
แล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็คนที่เป็นคนรู้จักนี่ค่ะ
Åklagare utreder nu händelsen som arbetsmiljöbrott.
ตัวของ åklagare หรือว่าอัยการเนี่ยก็ได้ออกมาตั้งข้อกล่าวหาหรือเรียกว่าต้องสอบสวนนี่ค่ะว่านี้เป็น arbetsmiljöbrott นี่ค่ะก็คือเป็นการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการทำงานสภาพแวดล้อมการทำงานนี่ค่ะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
Genom vållande till annans död.
ซึ่งด้วยข้อหาที่ว่าเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตประมาณนั้น
Det normala produktionsarbetet är pausat nu för sommaruppehåll i Gimo. Och vilket då är en anledning till att man gör underhållsarbete.
ก็คือเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์เนาะดังนั้นเนี่ยทางโรงงานนะคะก็ทำการเป็นช่วงที่เขาจะทำการ underhåll ก็คือมีการ maintenance มีการบำรุงรักษาเครื่องจักรเครื่องอะไรต่างๆก็คือเป็นช่วงนี้นะคะซึ่งก็ทำไมคนสองคนนี้ถึงได้ลงไปนะคะที่ถังก๊าซไฮโดรเจนนะคะอันนี้ก็เป็นตามภาพเนาะ
Bland annat på vätgastankarna. Så att oss veterligen så är det ju ingen annan som har sett exakt hur det här har gått till.
แล้วก็อย่างที่ทราบว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ค่ะว่า hur det gått till hur det här gick till นะคะเริ่มจากตรงไหนจบจากตรงไหนเกิดอะไรขึ้น
Och undersökningen som vi kommer att göra
และแน่นอนค่ะจะต้องมีการทำการสืบสวนสอบสวนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
måste få ha sin gång och förhoppningsvis visa mer i detalj vad som kan ha hänt.
ประมาณนั้นค่ะนี่ก็เป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันต่อนะคะกับออตตาซีด้วยนะจ๊ะว่าเขาว่าอะไรกันบ้างมีอะไรบ้างนะคะข่าวต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่แอมได้โพสต์ไปเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะคะเกี่ยวกับว่ากฎใหม่ในการเดินทางนะคะก็แอมจะไม่พูดซ้ำๆเยอะๆมากๆแล้วกันนะเพราะว่าอยู่ในโพสต์ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะอย่างที่เราทราบว่าช่วงที่โควิดติดหนักๆเนี่ยตัวของกระทรวงต่างประเทศหรือว่า Utrikesdepartementet หรือว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณเราแนะนำไม่ให้คุณเดินทางนะบลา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 แต่ตอนนี้สถานการณ์ในหลายๆประเทศในยุโรปก็เริ่มที่จะเปิดชายแดนหรือว่าเปิดให้เข้ากันแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยตัวของกระทรวงต่างประเทศก็บอกว่าโอเคตอนนี้นะมีรายชื่อประเทศเหล่านี้เหล่านี้ที่คุณสามารถเดินทางไปได้นะคะก็คือไม่ได้ออกรวดเด้อนี่ค่ะก็คือไม่ได้บอกว่าไม่แนะนำแล้วนี่ค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะก็มีประเทศใหม่มาทั้งหมด3ประเทศเนาะเมื่อวานก็มีอันโดราโปแลนด์แล้วก็เยอรมนีนะคะหรือว่าเยอรมันเนาะที่คนสวีเดนไม่จำเป็นที่ต้องถูกกักตัว14วันแล้วนะคะส่วน list ประเทศอื่นๆแอมก็เขียนไปแล้วในโพสต์นะคะที่มีอะไรบ้างนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่แต่ว่าการที่กระทรวงต่างประเทศเขาบอกว่าคุณสามารถเดินทางไปประเทศเหล่านี้ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศเหล่านี้เขาเปิดประเทศหมายถึงว่าเขาแค่ bedöma หรือว่าให้ดูสถานการณ์ว่าโอเค ไอโควิดเนี่ยมันไม่หนักในประเทศนั้นนะหรืออะไรประมาณไหนหรือว่าไม่ต้องกักตัวหรืออะไรนะคะแต่ว่าในทุกๆประเทศนะคะมีกฎหลายๆแบบต่างกันแล้วก็หลายๆประเทศก็ยังคงไม่ต้อนรับ นักท่องเที่ยวชาวสวีเดนอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะ book ตั๋วไปไหนก็ตามเข้าไปอ่านก่อนนะคะแนะนำให้เข้าไปอ่านข้อประกาศแล้วก็ข้อแนะนำในสถานทูตของประเทศนั้นๆนะคะเพราะว่าการที่กระทรวงต่างประเทศบอกว่าคุณเดินทางไปสถานที่เหล่านี้ได้ประเทศเหล่านี้ได้ก็ไม่ได้หมายความว่า ประเทศเหล่านี้เขาจะไม่ได้กักตัวคุณตอนคุณถึงอะไรประมาณนั้นนี่เป็น2เรื่องนะมันไม่เกี่ยวกันนะคะดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง ข่าวนะคะที่ออกมาเมื่อวานที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะแล้วสิ่งที่เราเห็นได้ชัดนะคะตอนนี้นะคะจากข่าวที่ออกมาก็คือว่าบริษัทการเดินทางนะคะทัวร์อะไรตอนนี้ก็เรียกว่ามีคน book กันเยอะแยะมากมายนะคะออกข่าวเมื่อวัน2วันที่แล้วนะคะว่า ตัวของคน book จะไปเที่ยวกันตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคค่ะข่าวต่อไปเรายังอยู่กันที่ประเทศสวีเดนนะคะตอนนี้เราไปดูที่สต็อกโฮล์ม ก็เรียกว่ามีการสรุปนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้นะคะก็เหตุยิงกันนะคะที่ประเทศสวีเดนนะคะกลางกรุงสต็อกโฮล์ม ก็เรียกว่ามีเพิ่มมากขึ้นเนาะ ในภาพนะคะก็เป็นรูปตำรวจแล้วก็รถตำรวจนะคะมากมายเลยนะ ก็มีการสรุปกันค่ะว่า เหตุการณ์ยิงกันเกิดการยิงกันนะคะในเขตภูมิภาคสต็อกโฮล์มเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะคะเรียกว่ามีการยิงกันหรือว่า skjutningar นี่คะ ตั้งแต่มกราถึง juni ก็คือมิถุนา6เดือนแรกของปีนะคะ มากขึ้นกว่าปีที่แล้วถ้าเราเทียบกันนะคะi år นะคะปีนี้ค่ะก็ไปแล้ว61นะคะคดีนะคะที่เป็นเหตุการณ์ยิงกันนะคะส่วนปีที่แล้วก็แค่40เคส40คดีนะคะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมีคนเสียชีวิตมากกว่าปีนี้นะคะตัวของตำรวจเนี่ยก็คิดว่า สาเหตุที่ทำให้มีการยิงกันเพิ่มขึ้นนะคะก็เนื่องมาจากหลายอย่างค่ะเช่นตอนนี้นะคะเด็กวัยรุ่นนะคะที่เริ่มที่จะ ก้าวขาเข้าไปใน criminal gäng นะคะแก๊ง อาชญากรรมแก๊งแบบว่า criminal นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะแล้วก็เหตุผลอื่นๆด้วยนะคะตัวของตำรวจก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งด้วยว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้นะคะโคโรนาก็เข้ามาเนาะแล้วคนหลายๆคนก็อยู่บ้านมากขึ้นนะคะในสถานที่ของ sina område นะคะในสถานที่ในเขตของตัวเองนะคะนั่นก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการยิงกันนะคะหรือว่ามีการ skjutningar กันมากขึ้นกว่าปีที่แล้วนั่นเองจ้า โอเคค่ะ เราไปดูกันต่อกับข่าวต่อไปมีอะไรอีกไหมจำได้หรือไม่ว่า 1 ปีที่แล้วนะคะ แอมมานั่งอ่านข่าวตรงนี้นะคะ มันมีข่าวนึงก็คือข่าวเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องบินตกทางเหนือของประเทศสวีเดนนะคะจำได้หรือเปล่าสำหรับใครที่มาทันแอมเล่าข่าวนะคะอาจจะจำกันได้ 1 ปีแล้วค่ะ 1 ปีแล้วนะคะคนในรูปก็คือโยวันเฮลสตรมนะคะก็เรียกว่ามีการเครื่องบินตกเป็นเครื่องบินเล็กอะเนาะเป็นเครื่องบินที่แบบว่าเขาบินกันไปเองอะนะ ซึ่งที่อูเมียวนะคะเขาบอกว่าเมื่อ 14 กรกฎาคมปีที่แล้วค่ะเรียกว่าเป็นวันที่ hemsk นะคะเป็นวันที่ แย่นะคะที่อูเมียวนะคะก็เรียกว่า flygplan หรือว่าเครื่องบินลำเล็กๆเนี่ยก็เกิดการ krascha นะคะเครื่องบินตกนั่นเองนะคะแล้วก็ในนั้นก็มีนักบิน 1 คนนะคะแล้วก็มีผู้โดยสารทั้งหมด 8 คนนะคะซึ่งเขาก็จะ hoppa fallskärm คือจะกระโดดร่มลงมาอะไรประมาณนั้นนะคะก็เสียชีวิตทั้งลำค่ะทั้งหมด 9 ศพนะคะเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะคะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน เหตุการณ์เครื่องบินตกที่ ค่อนข้างแย่มากๆนะคะที่เกิดขึ้นที่ประเทศสวีเดนนะคะนอกจากนั้นนะคะเรายังไม่ทราบแน่ชัดเลยค่ะว่าทำไมเครื่องบินถึงตกนะคะแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของ เครื่องบินนี้มันหนักเกินไปนะคะแต่ว่าตัวของโยวันคนในรูปนะคะก็บอกว่า vi ser fram emot att undersökningen kommer นะคะ framför allt så en sån här olycka aldrig hände igen นะคะเพื่อที่จะทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะก็เป็นหนึ่งในคนที่รู้จักกับคนที่อยู่ในเครื่องนะคะก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าคลับการบินหรืออะไรประมาณนี้ชมรมการบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเรียกว่าชมรมนี้ปัจจุบันก็ยังอยู่นะแล้วก็มีเครื่องบินลำใหม่นะคะแล้วก็สำหรับเพื่อที่จะให้คนมากระโดดร่มอะไรประมาณนี้เนาะก็เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 1 ปีที่แล้วแต่ว่าเศร้าสลดนี้ค่ะสำหรับการเป็นประเทศสวีเดนนะเหตุการณ์เช่นนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะก็หมดแล้วเอ้ยหมดหรือยัง <laughs> จาก åtta sidor ก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะขออนุญาตไปดูที่ SVT นะคะเพราะว่ามีคลิปสั้นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับข่าวที่เราอาจจะไปดูกันได้นะว่า ขออนุญาตอัปเดตข่าวโคโรนาด้วยนะคะว่าตัวของ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวข่าวนี้ค่ะ ตอนนี้นี่คะตัวของคนที่ไป test แล้วมีแอนติบอดีหรือว่า antikroppar เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะ เขาก็จะต้อนรับว่าอย่างนั้นเถอะให้ เข้ามาเยี่ยม นะคะตัวของบ้านพักคนชราหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณยายคุณย่านะคะถ้าตัวเองตรวจแล้วว่ามี antikroppar เดี๋ยวแอมจะให้ดูภาพ นี่ค่ะภูมิภาคเอสเตียตแลนด์แล้วค่ะแล้วก็ที่กอตแลนด์นี่ค่ะแต่ว่า gå emot นะคะสองภูมิภาคนี้นะคะก็ gå emot ก็คือ ต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยนะคะเราไปดูข่าวกันเดี๋ยวแอมจะสรุปให้ สั้นๆ เดี๋ยวพาไปดูวิดีโอแล้วเดี๋ยวแอมสรุปให้อันนี้แอมยังไม่ได้ดูมาก่อนนะอันนี้แอมคิดว่าน่าสนใจแอมหยิบมาเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันอ่ะ
Den typen av rekommendation är naturligtvis välkommen tror jag för många som inte har träffat sina äldre. Å andra sidan då från vårt perspektiv så kräver det en hel del förarbete. Så
ก็คือข่าวนี้ก็คือประมาณว่าทางหน่วยงานราชการก็จะพูดประมาณว่าโอเคเรามี förslag นะเรามีข้อแนะนำนะว่าถ้าคุณตรวจแล้วคุณมี antikroppar หรือว่าคุณมีภูมิต้านทานหรือว่ามีอะไรพวกนี้นะคะที่จะไม่ติดโควิดเนี่ยแหละคุณสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมคนในบ้านพักคนชราได้นะอันนี้จากฝั่งของเขาวันนี้จากฝั่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าแน่นอนก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะแต่ว่า ถ้าดูในความเป็นจริงอะนะก็จะเห็นว่าเขาก็จะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ förarbeta ต้องเตรียมตัวมากๆสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านพักคนชราประมาณนั้นนะคะ
Av den anledningen så har vi inte valt att ändra några riktlinjer just nu.
Vad är det för problem som uppstår med de här nya direktiven?
Nya direktiven ก็คือข้อแนะนำข้อใหม่ที่ออกมานะว่าโอเคคุณสามารถไปเยี่ยมคนชราได้อันนี้พูดถึง inomhus นะคะก็คือภายในตัวตึกหรือภายในตัวอาคารเนาะและที่นักข่าวก็ถามว่าอะไรคือ problem อะไรคือปัญหาเหรอสำหรับไอ้อันเนี้ยอันที่เขาแนะนำให้ทำเนี่ยนะคะกฎใหม่หรือว่าข้อแนะนำใหม่แล้วกันเนาะ
Ja, vi ser ju att just den här typen av antikroppstestning har vi inte kapacitet för inom regionen idag.
เขาก็บอกว่าตัวของ antikroppar หรือว่าตัวของแอนติบอดีที่จะทำ test ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันยังไม่มีcapacity มันยังไม่มีมันยังไม่มีพอหรือมันยังไม่มีที่ภูมิภาคนี้ประมาณนั้นอันนี้คือข้อที่1นะคะ
Så vi behöver titta tillsammans med kommunerna, vad är det för någonting som vi har fått reda på från Socialstyrelsen och hur ska vi angripa den?
แล้วเขาก็เลยบอกว่าที่จริงอ่ะเราก็จะต้องคุยกันระหว่าง kommun เพราะว่าอันนี้เราพูดถึงภูมิภาคในหนึ่งภูมิภาคก็มีหลาย kommun หรือหลายเมืองอันนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยคนนี้ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆเราต้องคุยนะว่าทางของSocialstyrelsen หรือว่าสภาสังคมเนี่ยที่ทำเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้หมายความว่ายังไงจะให้เราจัดการกับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าสวีเดนมันจะมีส่วนกลางใช่ป่ะแล้วมันก็จะแยกเป็นภูมิภาคอย่างที่แอมบอกโรงพยาบาลภูมิภาคฝ่ายภูมิภาคที่ดูแลการรักษาพยาบาลนะคะดังนั้นเนี่ยทางส่วนกลางบอกมาอย่างนี้แต่ว่าตัวของภูมิภาคถามว่าเอ๊ะแล้วจะให้พวกเราทำยังไง Vi ska angripa den frågan นะคะคือสั่งมาแล้วแต่ว่าความเป็นจริงทำได้ไหมอะไรยังไงแบบไหนเขาต้องคุยกันนะจ๊ะ
Frågan.
Men om det kommer en person som på privat väg har gjort ett sånt här test och kan visa upp att han eller hon bär på antikroppar, Då får de i alla fall inte träffa någon inomhus.
นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วถ้ามีใครหนึ่งคนเดินเข้ามาในบ้านพักคนชราแล้วบอกว่าฉันตรวจมาแล้วนะเนี่ยฉันมี test นะฉันมี proof นะฉันมีทุกอย่างมาให้ดูนะ คุณจะให้เขาเข้าไปเยี่ยมคนชราหรือว่าพ่อแม่ของเขาในภายในตัวตึกตัวอาคารไหมหรืออะไรยังไงแบบไหนจะทำยังไง
Inte som det är just nu.
คำตอบก็คือไม่ให้เข้าครับถ้าอย่างที่สถานการณ์อย่างที่เป็นตอนนี้นะคะเพราะว่าตัวของ strategy หรือว่ายุทธศาสตร์ในการที่จะรับมือสำหรับบ้านพักคนชรานะคะฝั่งนี้ของริกัดนะคะริกัดลุนดีนนี่นะคะก็คือว่าไม่นะจ๊ะตอนนี้นะคะ
Nu står vår strategi fast, det vill säga att vi gör antikroppstester på enbart medicinsk indikation och den breda antikroppstestningen som då efterfrågas i det här fallet och från många i befolkningen, det väntar vi lite med.
ก็เลยบอกว่าถ้าจะทำ antikropp จริงๆก็คือจะแบบว่าอีกรุ่นหนึ่งอะรุ่นที่มันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาจะต้องทำก็คือตัวของการ test ที่คงจะเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเรารอดูกันต่อไปค่ะว่าสถานการณ์ บ้านพักคนชราที่ประเทศสวีเดนจะเป็นอย่างไรนะคะโอเคค่ะวันนี้ข่าวหมดแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะข่าวจบแล้วค่ะก็หมดแล้วนะคะไม่มีอะไรแล้วค่ะวันนี้นะคะ เมาท์มอยกับแอมนิดเดียวนะคะแล้วก็อ่านคอมเมนต์เร็วๆนะคะวันนี้แอมขออนุญาตไม่อ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะขออ่านแค่บางคอมเมนต์เท่านั้นนะจ๊ะก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะตอนนี้149คนยังอยู่กับเรานะคะแอมเล่าข่าวสวีเดนค่ะ ก็อย่างที่แอมโพสต์ไปนะคะมีโพสต์ที่แอมแปลไปเมื่อคืนนี้นะคะก็เรียกว่าคำถามเข้ามาหลังไมค์และหน้าไมค์เยอะมากแอมพยายามตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะแล้วก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าได้คำถามมาเยอะมากๆจริงๆว่าพี่แอมค่ะเข้าสวีเดนได้หรือยังตอบอีกทีค่ะว่าเข้าได้แล้วนะคะถ้าคุณมีวีซ่านะคะที่สามารถให้เข้ามาในสวีเดนได้แล้วคุณเป็นคนไทยนะคุณสามารถเข้าได้นะคะโอเคค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะแล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับว่าต้องกักตัวที่ประเทศนู้นประเทศนี้ไหมคะกักตัวกี่วันนะคะปกติแล้วเนี่ยแอมก็จะไม่ได้รู้ทุกอย่างเหมือนกันนะสิ่งที่แอมทำให้ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตสวีเดนในประเทศนั้นๆที่คุณถามมานะคะแล้วก็เข้าไปเช็คให้ค่ะว่าในกรณีที่คุณบินจากสวีเดนเข้าไปเนี่ยคุณต้องกักตัวไหมอะไรยังไงแบบไหนนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากมาถามแอมคุณก็เข้าไปดูเองได้เลยนะคะที่สถานทูตหรือว่าก็แค่พิมพ์ airport นะคะของประเทศนั้นๆนะคะว่าเราถ้าเข้าไปแล้วจะต้องมีการ quarantine ไหมอะไรยังไงแบบไหนนะคะปกติแล้วเว็บไซต์จะมีเป็นภาษาอังกฤษให้เราอ่านนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะแล้วก็จะมีคำถามมาอีกเช่นว่า ตัวของถ้าเราจะไปเดนมาร์กเราจะ แสดงหลักฐานอะไรอะไรแบบไหนนะคะในนั้นนะคะก็มีไว้แล้วนะคะ Google ดูได้เลยนะจ๊ะเพราะตอนนี้นะคะเดนมาร์กก็ทำการแยกอะค่ะหมายถึงว่าตัวของภูมิภาคหรือว่า kommun ต่างๆหรือว่าตัวของภูมิภาคที่ประเทศสวีเดนเป็น öppet แล้วก็เป็นอีกอันนึงที่คือถ้าตัวที่มันเป็น öppet ก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เป็นภูมิภาคที่เขาว่าความเสี่ยงไม่เยอะเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะแต่บางภูมิภาคคุณต้องใช้กระดาษนู่นนั่นนี่มากกว่าแค่บัตรประชาชนหรือว่า personbevis หรือว่าใบแสดงทะเบียนบ้านนะคะสำหรับใครที่งงว่าแอมพูดเรื่องอะไรลองตามไปอ่านโพสต์ด้านล่างที่แอมโพสต์เป็นภาษาไทยไว้นะจ๊ะและนอกจากนั้นนะคะก็มีคำถามมาด้วยนะว่า ประเทศไหนบ้างที่ต้อนรับหรือไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะแอมก็แปลไว้ให้แล้วนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะ ข้อมูลเอามาจากเมื่อวันที่5มิถุนายนอัปเดตเมื่อวานก็คือ14กรกฎาคมใช่14กรกฎาคมนี่ค่ะดังนั้นเนี่ยโพสต์ภาษาไทยที่แอมโพสต์ไปมีวันอยู่นี่ค่ะตอนนี้วันนี้วินาทีนี้ที่แอมพูดอยู่หรืออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของประเทศต่างๆเหล่านั้นดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือคุณควรที่จะอัปเดตตัวเองถ้ารู้ว่าตัวเองจะไปประเทศไหนเนาะเพื่อความชัวร์นะคะตอนนี้ก็เรียกว่ามีการ แนะนำกันอย่าง สูงเลยแหละว่า ถ้าคุณจะเดินทางนะ ซื้อประกันพิเศษนะไม่อย่างนั้นในกรณีที่เกิดว่าเพราะอย่างตอนนี้ที่สเปนที่มายองกาหรือเปล่าหรือที่ไหนสักที่หนึ่งแอมไม่พูดชื่อแต่ว่าเป็น เดียวเป็นส่วนหนึ่งของสเปนที่ตอนนี้ก็ quarantine แล้วหรือว่า quarantine แล้วอ่ะก็คือกักทั่วภูมิภาคแล้วนะคะดังนั้นค่ะตอนนี้คนเริ่มเดินทางกันมากขึ้นนะคะยุโรปเริ่มเปิดชายแดนเปิดประเทศกันมากขึ้นนะคะ โอกาสในการติดเชื้อมันยังมีอยู่นะคะสถานการณ์ของเราตอนนี้เรียกว่ายังไม่ปกตินะดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ได้ดูวิดีโอนะคะจากทางสกัวน่ะ Länsstyrelsen ใช่ไหม ก็จะเห็นที่พี่ชบาออกมาแปลนะคะว่ากรณีที่คุณเดินทางไปในประเทศที่เขาไม่แนะนำ คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยแนะนำว่าไม่ให้เดินทางไปเนี่ยแล้วคุณยังไปอีกนะคะอาจจะมีผลนะคะต่อการได้รับความช่วยเหลือ ของ คุณในประเทศนั้นๆนะคะอาจจะมีการจำกัดความช่วยเหลืออะไรต่างๆจากสถานทูตนะคะหรือแม้แต่บริษัทประกันอาจจะไม่ครอบคลุมนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยเช็คกันดีๆถ้าจะเดินทางนะคะสำหรับใครที่ไม่รีบไม่ร้อนนะคะปีนี้ก็อยู่บ้านเนาะ semester ที่บ้านนะคะ hemsemester hemester นะคะ hemester ที่บ้านเนาะ ก็จะดีที่สุดนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือว่าการแพร่กระจายของโรคนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะโอเคค่ะวันนี้แอมหมดแล้วนะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามสำหรับใครที่ส่งคำถามมาหลังไมค์นะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่า จะพยายามพยายามพยายามนะคะไปค้นข้อมูลแล้วให้นะคะแล้วก็ตอบให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนใหญ่เวลาแอมตอบคำถามนะคะแอมก็จะให้ลิงก์หรือว่าให้วิดีโอไปชมต่อเอาเองนะคะเพื่อที่ว่าจะได้รู้รายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วก็ รักษาสุขภาพนะคะพรุ่งนี้แอมอาจจะไม่ได้มานะแต่ว่าจะพยายามมาวันเว้นวันนะคะหรือว่าวันสองวันจะพยายามไม่หายไปไหนนานๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมไลค์อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันนะมาฟังข่าวกันกับแอมค่ะแอมเล่าข่าวสวีเดนวันนี้แอมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ